คิดแบบคนน่ะอย่าคิดแบบนักการตลาด ถ้าคิดนักการตลาดปุ๊บเราเอามันจะมีแบบ
อืม
dollar sign มีตัวเลขขึ้นอยู่บนหัวเรา ถ้าเราลดราคาตลอดเวลา มันกลายเป็น positioning ของแบรนด์แล้วเวลาวิกฤตอะพี่เชื่อว่าเงินเราก็ต้องได้ ลูกค้าเดิมอย่าให้เสีย ลูกค้าใหม่อะต้องเตรียมฐานรองรับเขาเลยอะค่ะ
สวัสดีครับ ผมดรระพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลนะครับ เราอยู่กับรายการ The Practical Zoomtopia ใช้แอปพลิเคชัน Zoom Zoom ไปหาแขกรับเชิญที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในยุค COVID สิบเก้า เรายิ่งต้องการวิธีการกำลังใจและก็หนทางเอาตัวรอดนะครับ วันนี้เช่นเดียวกันครับ ผมได้รับเกียรติจากพี่ที่น่ารักของผมท่านหนึ่งนะครับ ผมอยู่กับพี่อ้อมนะครับ สวัสดีครับพี่อ้อม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อ้อมเนี่ยชื่อจริงนะครับ ชื่อ ดั่งใจถวิลนะครับ
เตอร์
อนันตชัยใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยว
ถูกต้อง
เดี๋ยวต้องให้พี่อ้อมแนะนำตัวเองนิดนึงครับว่าปัจจุบันพี่อ้อมทำงานด้านไหนอยู่ฮะ
โอเคค่ะ จริงๆก็ทำงานบริษัท Intage นะคะ เป็นบริษัท
ครับ
วิจัยของญี่ปุ่น ในส่วนของเมืองไทย Intage Thailand เนี่ย ก็ดูในเรื่องของวิจัย
ครับ
แล้วก็ดูในเรื่องของวิเคราะห์การตลาดให้ลูกค้าด้วยค่ะ
ครับ นี่แหละครับ วันนี้ฮะเพราะพี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด เป็นคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะได้ไอเดียว่าเผื่อคนที่เขาติดตามแล้วก็ฟังเราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงาน เดี๋ยวนี้คนทำงานเขาก็มีอาชีพสำรองด้วย
ค่ะ
แล้วก็ผู้ประกอบการที่ติดตามเพจผมอยู่เนี่ย หรือใครก็แล้วแต่ได้ไอเดียเรื่องของการตลาดยุคโควิด ตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้ การตลาดมันต้องพลิกตำรากันยังไงครับพี่
จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าการตลาดตำตำราการตลาดเดิมเนี่ยก็ยังใช้อยู่ได้นะ จะมี สี่ พี ห้า พี หก พี อะไรก็แล้วแต่ บางคนมันเริ่มเห็นหลายๆแบรนด์แบบคำนึงถึง short term เยอะไง เพราะต้นต้องบริหารต้นทุนต้องหารายได้ รายได้มันหายไปใช่ไหม
ครับ
ก็พยายามจะบริหารต้นทุนโดยการลดแลกแจกแถมทำทุกอย่างเลย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น short term จริงๆ เราต้อง balance กันดีๆนะ ระหว่าง short term กับ long term ว่ามันทำความเสียหายให้แบรนด์ใน long term หรือเปล่า คือเราดูการตลาดปุ๊บเนี่ยมันเป็นเรามักจะเน้นว่าเอาผล return on investment เป็นตัวตั้ง แต่ถ้าพูดถึงเรื่องแบรนด์เนี่ยเราพูดถึงความที่แบรนด์มันต้องยั่งยืนยาวนานนะคะ คือทำอะไรต้องห้ามห้ามเสียหาย
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆในเรื่องของลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นเนี่ยขอให้เป็น short term มากๆเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆอันเรารู้สึกว่ามันมันสร้างความเสียหาย อันนึงเนี่ยเป็นเคสอันนึงไม่รู้จะพูดถึงเรื่องแบรนด์ได้หรือเปล่านะ อาจจะว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตที่เราต้องใช้ต้องกิน แล้วเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยเป็นการทำ บริหารต้นทุนได้น่าสนใจ แล้วไม่ได้เสียหายกับแบรนด์ คือตอนนี้ทุกคนเนี่ย เจ็บตัวหมด เขาขายของไม่ได้ ยิ่งร้านอาหารเนี่ยยิ่งเจ็บมากๆ เพราะว่าไปนั่งทานที่ร้านไม่ได้ จะขายยังไงทุกคนก็ไป delivery โอ้โห ก็เต็มไปหมดเลย พื้นที่ถนนเนี่ย เราก็เห็นแต่รถ delivery ทั้งหมดเลย แต่มีแบรนด์แบรนด์นึงน่าสนใจมาก แทนที่เขาจะลดแลกแจกแถมอย่างเดียว คือ เอ็ม เค จะพูดถึงเอ็ม
ครับ
เค เอ็ม เค เนี่ยเขาบริหารต้นทุนแทนที่จะลดแลกแจกแถมอย่างเดียว เขาบอกเลยในเมื่อวัตถุดิบมันมีมันเสียถูกไหมคะ แทนที่บอกว่าก็เรียกเรียกเรียกเขาเรียกว่าอะไรแตกลายสินค้า
ครับ
แตกลายสินค้าในเรื่องของมีผักสดถูกป่ะ
ครับ
เพราะผักสดมาขายอ่ะ ซึ่งถามว่าอันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าอันที่หนึ่งเขาบริหาร pain point ของตัวเอง คือต้นทุนคือวัตถุดิบที่มันต้องเสียไป
ครับ
บริหารพร้อมๆกับหา pain point ของลูกค้าว่าลูกค้าตอนอยู่บ้านเนี่ยบางทีก็อยากจะทำอะไรกินเองด้วยเหมือนกัน การหาของสดการไปตลาดไม่อยากไปเพราะกลัวติดโรคเลยก็แล้วแต่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่อยากไปอีกก็เหมือนกันนี่พอมี
ครับ <chuckles>
delivery ผักสดจาก เอ็ม เค อันที่หนึ่งเป็นผักสดที่มีคุณภาพด้วยนะ มาจากโครงการหลวงเลยนะ
ครับ
เพราะนั้นในแง่ของแบรนด์เรียกว่า win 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 เลยนะ ดรพีคือที่หนึ่ง
ครับ
แบรนด์เองก็ win นะคะ เพราะว่าสิ่งที่แบรนด์ communicate ออกมาเนี่ยผักสดไม่ใช่ผักธรรมดานะ เป็นผักโครงการหลวง
ครับ
ซึ่งสดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของแบรนด์ก็เราจะ deliver message ว่าคือเป็น win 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 สามอัน คือ win แรกเลย
ใช่
win แรกเลย consumer เนี่ยได้กินของที่ดี
ได้ของดี
ได้ของดี ได้ของดี แล้วก็แบบผักสดด้วยนะ ส่งถึงบ้านถูกไหมคะ
ครับ
win ที่สองคือในแง่ของแบรนด์เองอะค่ะ แบรนด์ก็บริหารต้นทุนตัวเองถูกไหมก็คือแทนที่จะผักจะสูญจะเสียไปเนี่ย
ครับ
ก็เป็นลายสินค้าขึ้นมา อันที่สามในแง่ของ long term พอแบรนด์บอกว่าผักตัวเองสดมากมาจากโครงการหลวงเนี่ย
ครับ
มันเป็น hidden message อยู่นะว่าวัตถุดิบที่เขาใช้แต่ละครั้งที่เราไปกินที่ เอ็ม เค อ่ะ
ครับ
ดีมาก อืม
อุ๊ย น่าสนใจมากเลยประเด็นนี้ มันคือ triple win จริงๆ ก็คือสิ่งที่เขาทำออกมา จริงๆวัตถุประสงค์มีเรื่องเดียว ฉันต้องการ survive ในในสถานการณ์โควิด แต่
ใช่
เมื่อมาสแกนตัวเองแล้วเนี่ย ฉันมีคุณค่าอะไรที่จะทำให้คนเนี่ย อยากจะมาสนับสนุน เอ็ม เค คุณค่านั้นก็คือฉันใช้ผักของโครงการหลวง ทำให้ผมรู้สึกเลยว่าทำไมผัก
ถูก
เอ็ม เค เวลาเราซื้อถึงแพง ก็รู้ไงว่าเขาก็ต้องซื้อมาจากโครงการหลวง
ถูกต้องถูก
โครงการหลวงก็เอามาจากเกษตรกรกลุ่มต่างๆ
ใช่ค่ะ
ถ้า ถ้า เอ็ม เค ไปต่อได้ โครงการหลวงไปต่อได้ เกษตรกรอีกหลายพันครอบครัวก็ไปต่อได้ ซึ่งจริงๆนี่มันถูก visualize โดยอัตโนมัติ โดยผ่านผ่านเคสของการตลาดของ เอ็ม เค ให้เราเห็นในช่วงโควิดได้ทันทีเลย
ค่ะ
อันถัดมาผู้บริโภคก็จะไม่มีเดาแล้ว จะไม่มีการตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องสนับสนุน เอ็ม เค นี่นี่นี่คือนี่คือสิ่งที่เราอยากให้คนที่ตามฟังเราอยู่เห็นเหมือนกันว่า
ถูกต้อง
ผมเห็นด้วยนะว่าคนส่วนใหญ่จำจำแบบเขาเรียกว่าอะไรยิงยิงปืนเร็วเกินไปอ่ะ เช่น
ใช่
panic ปุ๊บกูยิงก่อนเลยยิงแบบบาซูก้าเลยเพื่อจะอัดฉีดทุกอย่างโดยการที่ลดลดแลกแจกแถม อยากให้คนที่ฟังเราอยู่เนี่ย ลองกลับเอาไปคิด แม้กระทั่งเป็นคนทำงานหรือเจ้าของกิจการก็แล้วแต่เนี่ย ลองดูซิว่าเราจะสามารถพลิกมุมเนี่ยเล่นในเชิงเอาคุณค่ามาช่วยผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเราได้ไหม สงครามราคามัน มัน มันใช้ไม่ได้เหรอพี่ ผมสงสัย สมมติธุรกิจจะแย่เงี้ย เราจะแย่อยู่แล้ว จะไม่ใช้เลยมันไม่ได้นะพี่ จะ จะมาคิดเรื่องการมองแบรนด์ระยะยาวบางทีอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับตัวเจ้าของกิจการ
พี่ว่าใช้ได้อย่างที่บอกว่าใช้ใช้แต่อย่าใช้จนเป็น pattern น่ะทำให้เกิดความคาดหวังเพราะวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราลดราคาตลอดเวลามันกลายเป็น
ครับ
positioning ของแบรนด์
แต่การลดราคาเนี่ย มันเป็นอาวุธชั่วคราวสำหรับ สำหรับที่เราคุยกันนะฮะ ไม่น่าจะเป็นอาวุธถาวร แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ผู้ประกอบการก็เลี่ยงไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าห้ามทำ แต่ทำมันแบบพอประมาณแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ อันหนึ่งเนี่ยอ้อมจะเล่าให้ฟังว่าเอ่ออย่างเช่นเมื่อกี้พูดถึงเรื่องราคากันนะคะ
ครับ
คนหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจคือตอนนี้พอทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงมันถูก disrupt
ครับ
ตอนนี้ทุกคน transform ตัวเองมากเลย อย่างบริษัทพี่อ้อมเองเนี่ย แต่ก่อนพูด digital transformation ไม่ยอม transform นะ ซี อี โอ สั่งก็แล้ว ซี อี โอ สั่งก็แล้ว ตอนนี้ C COVID เนี่ยจัดการทุกคน transform ทุกคน work from home ได้แบบ day one เลยนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เราเริ่มใช้ Zoom กันคล่องขึ้น เราเริ่มคุยว่าตายต่อไปเราต้องมีออฟฟิศจริงหรือเปล่านะคะ เราเริ่มใช้ Microsoft Teams กันมากขึ้น Zoom ตอนแต่ก่อนก่อนที่จะเกิดโควิดเราจะจำได้มันจะมี free version สี่สิบ
ครับ
นาทีตัดถ้า you ไม่ได้เป็น member ถูกปะถ้า you ไม่ได้ซื้อ license เขาดรพีตอนนี้เขาปล่อยเลยนะคะ สี่สิบ นาทีก็ได้ ก็คือเลย สี่สิบ นาทีก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเป็น member มี license
ครับ
เพราะนั้นมันก็เลยเป็นการถึงเนี้ยถึงบอกว่าเขาไม่ได้เสียอะไรเพิ่มเติม หลายๆออฟฟิศกำลังชั่งใจระหว่างใช้ Zoom หรือ Microsoft Teams ดี
ครับ
ใช้สุพอ Zoom มันปล่อยให้บอกว่า สี่สิบ นาทีก็ได้ เกินก็ได้เนี่ย คนก็ใช้ Zoom มากขึ้น
อืม
นั่นก็เป็นการการสร้างฐานลูกค้าแบบการสร้างแบบได้ใจอ่ะ ไม่ใช่ได้เงินอย่างเดียว
อืม
ตอนนี้มันเวลาเนี้ยนะเวลาณเวลาวิกฤตอ่ะพี่เชื่อว่าเงินเราก็ต้องได้ ลูกค้าเดิมอย่าให้เสีย ลูกค้าใหม่อ่ะต้องเตรียมฐานรองรับเขาเลยอะค่ะ คืออ้อมว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเราลดแลกแจกแถมกับลูกค้าปัจจุบันมากเกินไป โดยที่ลืมมองว่ามันมี potential ลูกค้าใหม่ ๆ ซึ่งเขาก็มองว่าตกลงแบรนด์เนี่ยมีมูลค่าหรือคุณค่าอย่างไรนะคะซูมเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะตอนนี้ทุกคนก็อีกอันหนึ่งที่นึกถึงก็คือตัวคอนเทนต์คือ
ครับ
TikTok ดรพีเล่นลูกลูกชายเล่นไหม
อืม ยังครับยัง เดี๋ยวผมจะเล่นแล้วฮะ
อ่า TikTok อาทิตย์ที่แล้วพี่อ้อมก็ไม่ค่อยได้เล่นเจนนุ่นโบมา ก็เลยต้องมาด้วย
ครับ
แล้วต้องไปดูวิเคราะห์เลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจนนุ่นโบ อันนี้อ้อมว่าเป็นเคสที่ดีสำหรับสำหรับนักการตลาดไปดูเขาจริงๆนะทำไมทุกคนพูดถึงเจนนุ่นโบหมดเลยนะคะ เพราะท้ายสุดมันมาจาก consumer behavior เรียกว่าจิตวิทยาผู้บริโภคส่วนหนึ่ง
ครับ
อันที่หนึ่งมันเป็นแพลตฟอร์มที่ง่ายนะคะถ้าจะจำง่ายๆนะ
ครับ
มันคือจริงๆ มันบอกว่ามันเป็น behavior ของ Z generation นะคะ ไม่ว่าคุณทำแบรนด์อะไรก็แล้วแต่
อืม
มันเป็น Z generation มันเป็น behavior เป็นพฤติกรรมของ Z ห้า อย่าง อันที่หนึ่งมัน convenient มันโคตรง่ายเลย ใครๆก็เล่น TikTok ได้
ครับ
นะคะ อันที่สองมัน connected มันคือมันมันตอนนี้เราอยู่ในในช่วงของที่อยู่ว่าออนไลน์ตลอดเวลา เพราะนั้นก็เข้ากับพฤติกรรมของ consumer แบบที่โดยที่เขาเป็นอยู่แล้ว อันที่สามมันคือความ collaboration คือทำงานร่วมกันน่ะ อันที่สี่อันนี้สำคัญมากๆ เรื่องของ community
ครับ
เพราะนั้นต่อไปเนี่ยแบรนด์ต้องต้องคิดถึงเลยว่าหลังจากนี้ต้องรู้เลยว่า new normal เกิดขึ้นแน่ๆ
อืม
พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปแล้ว เขารู้เขาเรียนรู้กับการที่ว่าเขาจะ connected เขาจะ convenient เขาจะ collaborate กันยังไง เขาจะอยู่ใน community เขาจะ connected กันยังไง เพราะนั้นเนี่ย TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่บอกว่าใช้ Z generation เนี่ยได้ฉลาดมากๆ แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่ ซี เอส อาร์ นอกจากความอันที่หนึ่งคนใช้อย่างเดียวเพราะว่านี้คนมันเบื่อมากทำงานอย่างเดียวซูมอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวอะก็ต้องเล่น TikTok บ้าง เพราะนั่นมันคือความเพลิดเพลินคือเข้าใจจิตวิทยามาก อันที่สองเป็นแพลตฟอร์มที่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู เอช โอ ก็เข้ามาใช้นะ สภากาชาดเข้ามาใช้ ยูนิเซฟก็เข้ามาใช้
โอ้
กระทรวงสาธารณสุขก็เข้ามาใช้ เพื่อเป็นแพลตฟอร์มในการ communicate คนที่กว้างขึ้น เพราะทุกคนปรับตัวหมดเลยบอกว่านี่เป็น real time เป็น real การปรับ formal มากๆเลยอะแต่ว่าพอวิถีมันเปลี่ยนแปลงไป มันเป็น new normal เกิดขึ้นเนี่ย context content มันก็เลยปรับตามกันไป แพลตฟอร์มพวกนี้จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่อ้อมก็เลยว่า Product Price Place Promotion ยังมีอยู่เหมือนเดิมได้ แต่คุณสิ่งที่เราต้องระวังมากๆ คือ context ที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
แสดงว่าวิถีการทำการตลาดเนี่ย อาวุธมันมีให้เลือกมากขึ้น แล้วก็อาวุธเนี่ยมันมันด้วยความที่อาวุธมันเยอะดังนั้นเราก็ต้องเลือก context หรือว่าบริบทให้มันเหมาะสมกับอาวุธที่เราจะเอาสื่อของตัวเราเนี่ยไปหาผู้บริโภคกลุ่มนั้นๆด้วย
ถูกต้อง
ถ้าเราเป็นเจ้าของสินค้าหรือบริการเนี่ย เราควรจะโปรโมทสินค้าและบริการเราในรูปแบบ ยังไงดีในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้
จริงๆ เรามีคำอยู่คำหนึ่งตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนโควิดหรือหลังโควิด มีคำคำว่า seamless experience
ครับ
seamless คือแปลว่าจะเป็น channel ไหนก็แล้วแต่จะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์พี่ว่าอันนี้ชัดมากๆ คือเป็น channel ที่เรียกว่า on live อะ consumer เขาอยู่
ครับ
channel ไหนก็ไปเลย on live อะเราต้องนึกถึงคำคำว่าที่บอกว่าลองนึกภาพตัวเองเป็น consumer เราตื่นเช้ามาทำอะไรกันบ้าง
ครับ
นั่นคือ channel ของ consumer ทั้งหมด เพราะนั้นก็จะอยู่ออนไลน์ออนไลน์ channel อะไรก็แต่ก็เนี่ยเป็นการปรับตัวจริงๆว่าเราเข้าใจเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ คือไม่จำเป็นจริงๆบางบางครั้งเราไม่ต้องการ อะไรอะออนไลน์ตลอดเวลามันไม่ไหวเหมือนกันนะ บางทีออฟไลน์บ้างก็ได้
ครับ
แต่ว่าเราอยู่ใน channel ที่เขาเข้ามาหาเราได้อย่างไร ก็แปลว่าเราต้องมี empathize เนี่ยค่อนข้างเยอะว่า
อืม
ลูกค้าเราเขาเป็นยังไงบ้าง เพราะนั้นคำที่กี้ก็ขออนุญาตย้อนกลับที่ เอ็ม เค นิดนึงถึงบอก เอ็ม เค นี่เก่งเพราะว่านอกจากเข้าใจ pain point consumer แล้วไม่ไหวแล้วสั่งแบบ
ครับ
พิซซ่าทุกวันเนี่ยอยากกินผักคุณภาพ แล้วทำอย่างไรเพื่อบริหารสต็อก บริหารต้นทุนพวกนี้ด้วย เพราะนั้นถึงว่าการเข้าใจ pain point ทั้ง consumer และ pain point ของแบรนด์ของ marketing เองเนี่ยสำคัญมากๆ มันเกิดเป็นแชร์แชร์ pain point เกิดขึ้น ณณช่วงวิกฤต
อืม
พอหลังวิกฤตปุ๊บ ไอ้แชร์ pain point เนี่ยมันควรจะเปลี่ยนเป็นแชร์ value ว่าท้ายสุดแล้วแบรนด์เนี่ยทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม
อืม
คนอยากทำอะไรมากกว่านี้ไหม ตอนนี้คือมันอยู่ในสถานการณ์ที่ว่ามันอยู่ในความบีบคั้นน่ะ มันเลยเป็นแชร์ pain point แต่ต่อไปมันไม่อยู่ใน
ครับ
pain point เนี้ย มันต้องกวักขยายให้มันเป็นแบบ purpose ที่ใหญ่มากขึ้น
ช่วงเวลาที่มัน pain point กันหมดอย่างเงี้ย เราน่าจะลดดีกรีของการขายลงสักนิดนึง ให้ให้ให้สื่อออกไปเนี่ย ผู้บริโภคที่ติดตามอยู่มีความรู้สึกว่าเราเข้าใจเขา เราจะไปด้วยกัน เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน เหมือนเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น message ซึ่งมันเป็นเชิง motivation มากกว่าที่จะขายของรัวๆอย่างเดียว อันนี้คิดว่าเป็นแนวนี้ไหมฮะ หรือว่า
เป็น human พี่อ้อมว่าเป็นคำสั้นๆเลยว่า
พี่อ้อมมี
คิดแบบคนน่ะ อย่าคิดแบบนักการตลาด ถ้าคิดนักการตลาดปุ๊บเราเอามันจะมีแบบ
อืม
dollar sign มีตัวเลขขึ้นอยู่บนหัวเรา แล้วคิดอย่างคนเนี่ยมันจะทำให้เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้ค่ะ
ครับ
ว่าต้อง ต้อง ต้อง ต้องยอมรับเลยว่าผู้บริโภคเนี่ยก็ฉลาด เขาก็มี choice ยิ่งช่วงนี้เขายิ่งมี
อื ม
choice เยอะมากๆเลยอ่ะ เพราะนั้นคุณไปจะไปแบบ
ขายอย่างเดียว
หลอกลวงเขาขายของอย่างเดียวอะไรพวกเนี้ย เขาก็มี choice อย่างอื่นตั้งเยอะแยะ เพราะนั้นเนี่ยคิดอย่าคิดแบบนักการตลาด คิดแบบคนที่เขาคิดกันเป็น human brand นะคะ
อืม งั้นข้อ ข้อคิดที่ได้นะครับ จากการคุยกันเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า ถ้าเรามีความเป็น human centric มากเท่าไหร่ ในวิกฤตที่เราทั้ง ทั้งเรา ทั้งลูกค้าเรา ทั้งคู่ค้าเราเจอเนี่ย ถ้าเราสื่อ เอาใหม่นะ เดี๋ยวมัน มันดีเลย์แล้ว <laughs> ผมเบื่อมากเลย
อีกทีครับอีกทีครับถ้าเราถ้าเราครับ
เนี่ย เอาใหม่ ถ้า
อ่า
ในสถานการณ์โควิดแบบเนี้ย ผม ผมเชื่อว่าสิ่งที่พี่อ้อมกำลังถ่ายทอดออกมา ผมขอขมวดเป็นเพิ่มกับที่ผมเข้าใจก็คือว่าเราต้องมีหัวใจความเป็นมนุษย์มากขึ้นน่ะ เพราะเรามีทั้งคู่ค้า มีทั้งลูกค้า มีทั้ง partner มีคนรอบตัวเราเต็มไปหมด ถ้าเราเนี่ยจะไปด้วยกันได้เนี่ย มิติของการทำการตลาดมันต้องคงความเป็นมนุษย์ให้เยอะที่สุดช่วงนี้ เพราะทุกคนต้องการการเข้าใจเห็นใจและไปด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ capitalism มากในช่วงนี้อาจจะเป็นแบรนด์ที่ถูกทิ้งก็ได้ หลังจากที่วิกฤตนี้มันจบแล้ว
ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ คนคุ้นชินกับการที่เขาสามารถมี choice ที่เขาเลือกได้โดยที่ไม่มี boundary ในเรื่อง physical boundary เลย place อาจจะไม่ใช่ physical place อีกต่อไปนะคะ สิ่งที่เรียกว่าคนทำงาน วิถีทำงานมันจะเปลี่ยนแปลงไปจริงๆ คือต้องขออนุญาตพูดถึงวิถีการทำงานของบริษัทพี่อ้อมเองเนี่ย ซึ่งหลังจากนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แล้วคิดว่าเนี่ยในแง่ของแบรนด์จะเป็นอย่างนี้คือเราเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของ transformation จริงๆ T สาม T ที่ตอนนี้เราใช้กันทำงานในที่ Intage และคิดว่ามันจะเป็นวิถี value ที่เปลี่ยนแปลงไปที่หนึ่ง T แรกทีมนะคะ เราต้องเรียกว่าเราทำงานคนเดียวรู้เลยทำงานคนเดียวไม่ได้นะคะ ถึงแม้เราบอกว่าเราอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย แต่เรารู้เลยทุกอย่างเนี่ยมันมีกลไกหลายๆอย่าง เพราะนั้นทีมเวิร์คสำคัญมาก ถ้าเปรียบเทียบเป็นแบรนด์แบรนด์อื่นๆ you ต้องรู้เลยว่าคนอยู่ใน supply chain ทั้งหมดใครเป็นทุนทีมของคุณบ้าง T ที่สองคือ trust work team work ไม่พอนะคะ trust work สำคัญมากๆ again ถ้าเทียบองค์กรกับในแง่ของ context ของในการตลาด แล้วจะเห็นว่า supplier เรา partner เราเนี่ยความ trust ก็สำคัญเช่นเดียวกันเลือก
ครับ
partner ให้ดีดูแลเขาให้ดี แล้วก็ trust เขามากๆนะคะ เพราะว่าต่อไปถึงบอกว่า context มันเปลี่ยนแปลง เราเชื่อว่าวิกฤตเนี่ยเป็นแค่ alarm มันคงมีมาเรื่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เท่านั้นเนี่ย team work trust work อันที่สาม T ที่สามซึ่งมันจะเป็นตัวที่ทำให้เรียกว่า transformation พี่เชื่อว่า transform ในปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเริ่ม เพราะฉะนั้นการตลาดก็เช่นเดียวกันกับแบรนด์หรือคนก็แล้วแต่ มันจะเปลี่ยนแปลงไปไม่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว อย่าลืมว่า consumer เนี่ยณช่วงนี้เนี่ยนึกถึงภาพตัวเราเองเนี่ยตอนนี้เราเป็น prosumer ไม่ใช่ consumer ต่อไป เราโคตรเป็น prosumer เลยเราเก่งมากเราทุกอย่างออนไลน์ เราสามารถหาทุกอย่างที่เราไม่เคยหาเจอได้นะคะเรารับ challenge ในสิ่งที่เราไม่ควรจะรับเลยเราก็รับมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าแบรนด์เองเนี่ย balance ดีๆ ระหว่างคำว่า short term ที่เราพูดกันเรื่องว่า profit กัน
ครับ
หรือในแง่ของ long term คือเรื่องเรื่องของ purpose แบรนด์เองที่พยายามจะดูในเรื่องของ อาร์ โอ ไอ Return on Investment ของในแง่ตัวเงิน เราต้องเปลี่ยน อาร์ โอ ไอ มาดูในแง่ของ อาร์ โอ ไอ ที่เป็น Return on Impact หรือ Influence มากขึ้น Short term กับ Long term เนี่ยขอให้บริหารตลอดเวลา เราต้องมองว่าเราเอาให้ตัวเองให้อยู่รอดปัจจุบันนี้กับความรอดแบบยั่งยืนเนี่ยมันแตกแตกต่าง
อืม
คุณค่ากับมูลค่าก็แตกต่างกันเช่นกันนะคะนั่นคือสิ่งที่ฝากไว้ว่าหลักๆแล้วคือเข้าใจเลยทุกคนต้องเอาตัวรอดให้ได้ไปตนะ short term แต่อย่าลืมว่ามันมีทุกอย่างมันมี expense ของ long term แน่ๆ ความ greedy ของเราในปัจจุบันมันอาจจะมีผลในแง่ของการเป็นแบบแบรนด์ใน long term ได้นะคะ
ช่วงวิกฤต วิธีคิดแนวคิดสำคัญกว่าวิธีการเสมอเนาะ วิธีคิดเราต้องได้ก่อน แล้วเดี๋ยววิธีการที่ดีจะตามมา ผมเชื่อว่าวันนี้ที่เรามาคุยกันในปมของการทำธุรกิจในช่วงที่มันเป็นการตลาดสำหรับช่วงโควิดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยพอฟังไปเรื่อยๆเนี่ย ผมกลับคิดถึงตัวคนทำงาน ซึ่งมันก็เช่นเดียวกันว่าถ้าเราเอาคุณค่านำ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้นะครับ ก็สำหรับที่พี่อ้อมยกตัวอย่างมานะครับ สำหรับคนที่ตามฟังอยู่ เอ็ม เค นี่ผมถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมาก อย่าไปมองแค่ผิว แต่ไปมองในแก่นเลยว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้น เราสามารถเอาคอนเซ็ปต์ของเขาไปปรับใช้กับธุรกิจเราได้ ชีวิตเราได้เสมอนะครับ ก็ก่อนจะจบรายการวันนี้เดี๋ยวต้องขอให้พี่อ้อมฝากอะไรนิดนึงครับ ว่าถ้ามีคนสนใจจะไปติดตามพี่อ้อมจะไปขอคำแนะนำหรือไปตามอ่านอะไรก็แล้วแต่ หรือจะไปใช้บริการเกี่ยวกับงาน Market Research ติดต่อได้ที่ไหนบ้างนะพี่
ติดต่อดรพีเลยค่ะ
โอ้ยโทษติดต่อพี่เลย
ค่ะ ก็ เราเป็นบริษัท Intage นะคะ เอาผลของพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยมาทำเป็นกลยุทธ์การตลาดนะคะ อย่างที่บอกว่ากลยุทธ์ใดๆเนี่ยไม่ บรรเจิดแน่ๆ ถ้าเราไม่ได้มี human spirit นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้พี่อ้อมหรือไม่ใช้พี่อ้อม
ครับ
จริงๆเราทำทำได้ด้วยตัวเองนะคะ หลักๆคือใช้ทั้งทั้ง head และ heart ทำงานนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับ ก็วันนี้นะครับ ผม ดร.ระพีรัตน์ ธัญวัฒน์พรกุลนะครับ กับรายการ The Practical Zoomtopia กับแขกรับเชิญคนพิเศษ ที่เขามาบอกเราแล้วว่าวิกฤตนี้ผ่านได้ใช้ Head กับ Heart ทำงานคู่กันผ่านได้แน่นอน วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อ้อมมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับแขกรับเชิญคนต่อไปนะครับ ในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ